สาม สอง หนึ่ง action
สวัสดีครับอยู่ผมธนกร Channel อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ เออ เห็นไหมว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมจะมาพูดตอนต้นคลิป ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็กลับมาแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูเบื้องหลังของการถ่ายทำหนังสั้นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับประกันชีวิตนะครับในโครงการยุวชนประกันภัย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ซึ่งก็มีคุณครูสุริพงษ์วงศาซ้ายครูเนานะแล้วก็มีครูบิ๊กปิติวัฒน์แล้วก็ครู Film Minimal นะครับที่มาร่วมงานกันในครั้งนี้ มีคนเขียนบทสองคนก็คือผมแล้วก็แบงค์นะสรุปว่าเราเลือกกันแล้วว่าเราจะเอาบทของแบงค์นะเพราะว่ามันดูแบบมีความ make sense มีความอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับบทหนังที่สุดอ่ะโอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูกันว่าเบื้องหลังของการถ่ายทำในวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วนี่ครับแล้วก็ คือบทพูดของผมนะครับผม ต้องมีฉากร้องไห้ครับ อันนี้จะเป็นน้ำเอ่อเลือดไม่ใช่น้ำแดงเลือด สีผสมอาหาร สีผสมอาหารนั่นแหละก็คือเลือดปลอมเราจะเอามาผสมกันนะฮะ วันนี้ก็ถ่ายหลายฉากนะครับประมาณเจ็ด เจ็ดฉาก ตอนนี้เรากำลังไปที่กองถ่ายนะครับผมอาคารนู้น มองไม่เห็นหรอกเออเห็น นี่ก็คือบท นี่นะ ตอนนี้อาคารยังไม่เปิดครับผม อาคารล็อกอยู่อ่ะเพราะวันนี้มันหยุด ตอนนี้กำลังรอครูที่เขาดูแลอาคารนี้มานะ ผมก็ต้องเล่นบาสนะเนี่ย เดี๋ยวผมซ้อมก่อนผมต้องเล่นบาสจริงๆเว้ยผมจะซ้อมก่อน ตอนนี้เรากำลังตามหาห้องที่จะถ่ายอยู่นะครับ อันนี้คืออาคารใหม่นะ ส่วนใหญ่นักเรียนยังไม่ได้ขึ้นมานะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action cut เราเราต้องคุยกันหน่อย cut
หมอนเลื่อนออกไปไหม
คุยให้เยอะกว่านี้ cut เอานะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action ครับ
นี่คือฉากตายนะครับ
ตอนนี้เสร็จแล้วฉากร้องไห้ ฉากร้องไห้ มองเห็นนะครับนี่ครูฟิล์มครูฟิล์มก็มีช่องนะครับชื่อ Film Minimal เดี๋ยวเราจะมาดูความเข้มของมันนะ
เดี๋ยว ติดนิ้วนะ
เข้มๆอ่ะเข้มมือตัวเองว่า ตอนนี้กำลังเข้าฉาก อย่างเขินอ่ะ
ให้ให้ให้
ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
มันไม่
เห็นปะ เอฟ ซี เยอะมาก
ก็จะมีอุ้ม
นี่ครับเลือด ป่วยหนัก ป่วยหนักมาก ดูเลือดเต็มเต็มอ่างเลยครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเบื้องหลังของการถ่ายทำหนังสั้นนะโครงการยุวชนประกันภัย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนะครับแล้วก็ขอขอบคุณครูบิ๊กปิติวัฒน์นะฮะและก็ครู Film Minimal นะที่มาร่วมงานกันในครั้งนี้ครับผมผมไม่เคยได้เล่นอะไรกันอย่างนี้กับครูนะครับเคยเล่นไปรอบนึงเรื่องแค่กลัว ผมชื่อเด็กชายธนกร หมวกแก้วครับอ่าไอเรื่องนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยดูนะครับลองไปดูได้ใน Facebook ของผม